วันนี้มีเรื่องเมาเมาช่วงนี้ฝนตกใช่ไหมคะ เราจะต้องติดร่ม <laughs> สิ่งที่ขาดไม่ได้คือร่ม หรือว่าเสื้อกันฝนทีนี้สะดวกหน่อยเป็นร่มค่ะ <laughs> แล้วคุณสามีก็จัดคนละอัน เกิดอะไรขึ้นไหมคะ คุณสุพีก็ได้ร่มลายนี้ค่ะ เด็กๆน่ารักสวยงาม <laughs> เปิดปุ๊บเราก็เปิดไม่ได้เราก็เฮ้ยทำไมเราเปิดไม่ได้ เราก็บอกว่าเอ้ยช่วยเปิดให้หน่อยสิคะเฮียขาเปิดให้หนูหน่อยนึงเขาบอกไอ้แค่ร่มแค่เนี้ยทำไมเปิดไม่เป็นแล้วเฮ้ยตายแล้วฉันยิ่งแก่ฉันยิ่งทำอะไรไม่เป็นหรอ แล้วฉันจะทำไงโอ้โหแหมเรื่องแค่เนี้ยฉันแก้ปัญหาเองไม่ได้ฉันก็พยายามใหญ่เลยค่ะ คุณสามีบอกเอามาช่วยเปิดให้ <laughs> เปิดให้ค่ะคุณดิฉันก็ช่วยกันเปิดอ้าวแล้วมันเปิดยังไงทำอะไรไม่ได้ เด็กดึงก็ไม่ได้ ดึงได้ค่ะ เปิดไม่ขึ้น พยายามแล้วค่ะพยายามค่ะ พยายามค่ะ รู้ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น <laughs> ดูนี่สิคะ <laughs> นี่ค่ะ มันเหนียวเกาะติดเหมือนกับมีกาว ก็คงเกิดจากเขาเรียกอะไรเนาะเอ่อพลาสติกที่มันละลายอ่ะ ดูสิ ตายแล้วดิฉันเปิดไม่ได้เลยคุณพยายาม แล้วเขาก็พยายาม เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าไม่ใช่อยู่ๆแล้วคุณอยากจะว่าฉันนะ ฉันก็มีเหตุผลของฉันเอง เอาแบบเมาส์มอยสามีขำๆนะคะ <laughs> บ๊ายบาย